นักเรียนไทยไปเมืองนอกเพื่อเรียนภาษาอังกฤษนะปีละ 15,000 คน อเมริกา ออสเตรเลีย อังกฤษ นี่คือค่าเทอมเฉลี่ยนะครับประมาณ 1 ล้านบาทที่พ่อแม่ของเด็กๆเหล่านี้ยอมจ่าย แต่ผมจะทำให้ดูครับว่าสมัยนี้คุณขยันแค่นิดเดียวนะ เดือนละ 3,000 บาท คุณก็พูดภาษาอังกฤษเก่งได้ไม่แพ้เด็กนอก Everything English รุ่นที่ 3 เรียนทั้งทีต้องมีเพื่อนเป็นฝรั่ง เรานำหลักสูตรออนไลน์แบบบุฟเฟ่ทั้งฟังพูดอ่านเขียนคลาส speaking รวมกว่า 4 รอบต่อวัน ให้คุณได้เรียนแบบไม่จำกัดชั่วโมง พร้อมจัดอีเวนต์ให้คุณได้เจอกับเพื่อนฝรั่ง ชาว expat ที่อยู่เมืองไทยมานาน และมีความสนใจ อยากจะมีเพื่อนคนไทยเพื่อฝึกภาษาโดยเฉพาะ นี่คือ community การเรียนภาษาที่สมบูรณ์ที่สุดเรียน speaking แบบบุฟเฟ่กลุ่มเล็กไม่เกิน 8 คน วันละ 4 รอบให้คุณเลือก และมีคลาสฟังพูดอ่านเขียนตามหลักสูตร CEFR 3 ระดับ ให้คุณพูดภาษาอังกฤษเป็นไวใน 3-5 เดือน Community Event ได้เจอกับเพื่อนฝรั่งที่อาศัยอยู่ในเมืองไทย ให้คุณได้เรียนภาษาอังกฤษเหมือนไปเมืองนอกแบบครบวงจร โดยไม่ต้องเสียค่าเทอมปีละล้าน คอมเมนต์สนใจครับ และทีมงานผมจะติดต่อกลับไป
โดยรวมคือจากพูดไม่เป็นเลยเนี่ย ผมพูดอังกฤษได้ภายใน 3 เดือน Now I'm just starting up my own business, like organize the tour around the island.
เราสามารถตอบโต้เขาได้ แล้วเรามีความสุขมากขึ้น เยอะ คือจุดเด่นของ teacher คือเข้าใจนักเรียน
ทดลองเรียนมาหลายที่แตกต่างจากที่อื่นจริงๆค่ะก็ทุกคนคุณครู teacher ทุกคนตั้งใจ